สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tonmi Channel กลับมาต่อกันกับ Dredge อี พี ที่ สิบสาม ครับ หลังจากที่ part ที่แล้วเรารวบรวมชิ้นส่วนปืนโคกจนครบ คราวนี้เราต้องมาตกปลาไปทำเหยื่อล่อเจ้า Mind Sucker กันต่อครับ เราต้องการเหยื่อสำหรับ สาม จุดนะฮะ โดยแต่ละจุดก็จะใช้ปลาต่างกัน ผมไล่ตกไปส่งให้ลุงแกเรื่อยๆเหยื่อล่ออันแรกจะใช้ปลาไหลคีบยาวสองตัว ส่งปลาให้ลุงไป แกก็จะเอาถังเหยื่อล่อ Mind Sucker ถังแรกมาให้ครับ อันต่อมาใช้ปลาจระเข้หนึ่งตัวกับปลากระบอกเทาสองตัว แล้วก็ได้ถังที่สองมา ส่วนถังที่สามใช้สองตัวนี้ นั่นแน่มารออะไรอะ ผมเริ่มวางเหยื่อล่อเจ้า Mind Sucker อันแรกครับ วางปุ๊บมาปั๊บ และนี่คือวิธีจัดการเจ้า Mind Sucker ครับ เพื่อให้ลุงแกเชื่อว่ามันตายจริงๆ เราจึงต้องเก็บซากไปให้แกดูด้วย ระหว่างนั้นก็เจอแท่นหินน่าสงสัยครับ มันต้องการปลาประหลาดพอดีก็เลยให้ไป ผลลัพธ์คือได้เบ็ดน่าเกลียดนี่มา ยี แหมแหมไอป่านี่มันก็ขับเรือยากจริงๆเลยนะอ่ะ ตรงนั้นมีเหล็กซะด้วย เก็บซะหน่อยแล้วกันครับ ไม่ มันไม่ชนไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้ผมเจอประตูออโต้ด้วยแหละ เป็นไง เท่ไหมครับ แวะวางระเบิด ทำ shortcut ซะหน่อย เอาไว้เวลาสำรวจจะได้ไวขึ้นครับ กลับมาเก็บของแล้วก็วิจัยเครื่องยนต์อันใหม่ไหนๆ ดูกรงดักปูหน่อยสิ นี่แกยังเป็นปูอยู่ปะเนี่ย ตีสามของวันที่ห้าสิบเจ็ด ผมนำซาก Mind Sucker มาให้ลุงดู ผมฆ่าครบสามตัวแล้วแหละครับ แต่มันก็วิธีเดิมๆแหละนะ เลยไม่ได้อัดมาให้ดู หลังจากให้ซากที่สามแกดู แกก็เฉือนมันซ้ำ แล้วก็มีวัตถุโบราณชิ้นหนึ่งออกมา ชิ้นที่เท่าไหร่แล้วนะ ผมลืมละ ช่างมันแล้วกัน หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ลุงแกก็ชวนคุยไปเรื่อยตามภาษาคนแก่ แถมทำเหยื่อล่อปลาให้ด้วย แต่ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีครับ มันยุ่งยากอะ วิจัยเครื่องยนต์ซะหน่อย จากนั้นก็วาร์ป แต่ผมกดผิด เขินเลย วาร์ปกลับมาที่ที่คุ้นเคย คุยกับนักสะสม เหมือนเดิมครับ บทอะไรก็ไม่รู้ เอา skill ใหม่มาได้ละ พักผ่อนซะหน่อย เป็นคนจับปลาก็ต้องนอนอ่ะนะ ทดลอง skill ใหม่หน่อยสิ เป็นการตกปลาแบบบลูทูธครับ ตกมันยากก็เสกขึ้นเรือเลยแล้วกัน วันที่ ห้าสิบเจ็ด ได้เวลาไปตะลุยเกาะสุดท้ายหาวัตถุโบราณต่อ โดยจุดที่เราจะไปกันเรียกว่า Devil Spine ครับ หรือชื่อไทยเท่ๆก็สันหลังปีศาจ พอเริ่มจะเข้าเขต Devil Spine มา ก็มีแววว่าที่นี่จะไม่เป็นมิตรเท่าไหร่ครับ ทันทีที่เข้าเขต Devil Spine บรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนทันทีครับ ท้องฟ้าเป็นสีแดงพร้อมกับทิวทัศน์ของซากโบราณสถานสักอย่างกลางเกาะ ชวนให้หันเรือกลับสุดๆ ผมเข้าเทียบท่าที่จุดนี้แล้วพบกับคนบ้าคนหนึ่ง ปกติก็คุยกับคนทั่วไปไม่ค่อยจะรู้เรื่องอยู่แล้ว ยังจะมีคนบ้าอีก <sighs> เขาขอให้เราช่วยหาเปลวไฟอะไรสักอย่างมาให้เขาครับ ก็ตอบรับไปแหละครับ แล้วก็ไปสำรวจต่อ เจอขวดอีกหนึ่ง ผมมาสำรวจด้านหลังของ Devil Spine แล้วพบกับซากโบราณสถานที่น่าสงสัย ที่ต้องหาแผ่นหินบางอย่างมาเปิดประตูครับ ด้านในมีข้อมูลเกี่ยวกับเกาะนี้ที่ผมอ่านแล้วรู้สึกไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่เลย ที่เกาะนี้มีแท่นหินสีดำเหมือนกันครับ เนื้อหายังคงชวนหลอนได้เหมือนเคย และการที่ผมสำรวจ Devil Spine ทั้งที่ตื่นตระหนกเต็มที่ก็ทำให้ผมได้เจอกับเจ้าถิ่นของที่นี่ครับ มันคือปิรันย่าและ The Unseeing Mother เจ้าตัวนี้มันโจมตีตามเสียงของปิรันย่าตัวเล็กๆครับ มันเลยไม่พุ่งมางับเรือเราทันทีที่เห็น อัปเกรดช่องเก็บของในเรือเพิ่มครับ เจอขวดอีกหนึ่ง แถมโดนปิรันย่าไล่ด้วย แต่มั่นใจอ่ะ ก็เลยตกปลาโชว์เลยแล้วกัน ที่ Devil Spine มีแต่ซากโบราณสถานครับ ทำให้การเดินเรือค่อนข้าง ลำบากชิบหายเลย เจอปลาก็ตกเลยแล้วกัน ผมมาตรงจุดที่ได้รับการ mark ในแผนที่นะครับ มันเป็นแท่นหินที่เราต้องหาสัตว์น้ำมาใส่ ตรงนี้มีของแปลกๆให้เก็บได้มาเป็นศิลาแถมเพิ่ม quest ด้วยครับ สำรวจรอบๆ Devil Spine มีแต่เสียงคำรามไม่พักเลย กลับมาเก็บปูจากกรงเตรียมไปใส่ให้แท่นหิน เอาปูมาใส่ที่แท่นหินก็ได้เปลวไฟแปลกๆมากับของอีกนิดหน่อยครับ กะว่าจะมาระเบิดทางทำ shortcut แต่ได้มาเจอปลาหายากที่ตามหาอยู่ ผมกลับเอาปลาหายากมาให้หญิงขายของได้ชิ้นส่วนวิจัยมาสี่ชิ้นน่ะ อัพช่องเบ็ดตกปลาเพิ่มได้มาเพิ่มสองช่อง สำหรับ Dredge อี พี นี้คงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตาม หวังว่าจะมีใครสักคนที่ยิ้มได้ ขอให้ทุกคนมีความสุข เราเจอกันครับ
Till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again.